จัดไปครับ KLX Open ครับ มาแล้วครับ ทศพลทรงหมูครับ ใครปะสองร้อย ฮ่าฮะเนาะมาแล้วฮะเนาะสามแล้วเนาะ
เติ้ลอยาก
ฮะไอ้เติ้ลเฮ้ มาสามแล้วเนาะ
ที่สองนี่ไข
ไอ้ทศกับไอ้นั่นเขานะกะกูกับโห มันยังบ่เคยขี่รถยังบ่เคยหูเกียร์เด้อ
โอ้เป็นยังไง
มาแล้วครับ ทศพลทรงโมครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ต้นในสังกัดนั่นแหละ
เอากับมาหาละอ่อนมือใหม่กี่อ่ะ อ๋องอแล้ว ตัวก้นได้อ่ะ พอแล้ว กำลังเคยที่รถอ่ะ เอา เอาเอา เอามึงระวัง
เอาแล้วก้มแล้ว
ระวังกูว่าแล้วระวังดีๆ ไป เอา เดี๋ยวมันเรื่อง เดี๋ยวมันเรื่องเดี๋ยวมันเรื่อง แล้วจ้าเอ้าว้าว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  เฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย
เปิดไล่ไปขวาง
อ่ายังขวางอยู่ขวางอยู่เก๋าเก๋าเก๋า เก๋าครับเก๋าไป ไป งูเข้าไป เดี๋ยวมันเรื่อง มาแล้ว เอาแล้วเอาป่ะอยู่ไหนป่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาป่ะ เฮ้ยเฮ้ยไปหาดิเว้ยใจเย็นๆเดี๋ยวก็โห่ มึงลึกๆรอบลึกๆมาละต่อต่อต่อเฮ้ยมาแล้วสองแล้วเฮ้ยเอาป่ะเอาป่ะแอบกันเดียวป่ะแอบกันเดียวป่ะว้าวว้าว ว้าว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 ไปมาว้าวเฮ้ยว้าวว้าว เอามาเฮ้ยว้าว เฮ้ยเอามาว้าว หุยหุยอยู่คนเดียวมา
กินเหล้าหรือกินอะไรมั้ง
เฮ้ยว้าว
อันนี้รอบสุดท้ายแล้วเนี่ยอันนี้เข้าใจแล้ว
ไปใจเย็นๆนะบอกแล้ว ดูรอบลึกๆเอาเหี่ยวกะเหี่ยวกะเหี่ยวกะจุกก็งอกแล้วเฮ้ย เอา
เรียบอ่ะเออ
ดูครับดูดูดูไผ่แมนมายาวว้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 าว จบแล้ว เอออีกระบ้าเอารถแอลดอยมาแข่งกันบนป่ะ